วันนั้นน่ะที่ว่าไปสวนนงนุชอ่ะสี่คนเอาไม่อยู่อ่ะนี่คู่นึงนั่นคู่นึงเอาเขาไม่อยู่คน้เดียวอ่ะเอาไม่ทันไม่ใช่เอาไม่อยู่เอาไม่ทัน
เจอกันแล ว เจอกันแล้ว ไปทักทายกัน
โอ้โห
ค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ไปไหนมาลูก
จะต้องกลัวอะไรอ่ะฮะ
เดี๋ยวค่อยไปได้ไหมไปล้างรถมาค่ะ
ไปไหนมา
แล้วทีนี้เขาหลับ ทีนี้พอรถเสร็จ
ได้ไงคะ
พาเขาขึ้นทีนี้ก็เลยแบบหงายออก
อยากไปตรงนี้
เฮ้ย ไป
ไป
เขา
ไปคน
เลย
ไปก่อนของหนักก็เปล่าหิ้วของไปบาดแขนหนัก
เดียวไม่ได้ มีหนาม
ระวังหนามนะลูก
ไปดูปลาได้ลูก
ระวังหนามนะ
หนูเป็นอหนึ่งแล้วหนูขึ้นอสองยังฮะอู้โอ้
ดูตา ดูตา
ทำตาปิ้นปิดอะ
ทำตาแบบอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
โอ้ยไปคนละทิศคนละทางเลย
อืม
โอ้ยนั่นกันเนาะ
ยังไงลูก
อเล็ก อเล็ก
ง่วงนอนเหรอลูกอ่ะนอนไม่เต็มอิ่มเหรอ อ่ะลูกสวัสดีปีใหม่นะลูกอ่ะสวัสดีปีใหม่ย่าให้ลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยพูดง่ายจังเลย คนนั้นไม่เป็นอย่างนี้เลยลูกเอ้ยทำเป็นหล่อๆดิ
ขอบคุณครับ
ก้มสวยๆแปลว่ามือมืออะลงไปข้างล่าง
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
แต่ตัวหน้าไม่ได้ก้ม
โอ้ ยเก่งจังเลย
ก้ม
เก่งจังเลยเอ้ยเก่งจังเลย
ทำได้ไงล่ะลูก ให้ทำหน้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าจับได้ไหมจับได้ไหมคะ
มือเปี้ยนจับไม่ได้นะ
โอ้ โห
โอ้ยพี่ช้อน
มือเปี้ยน มือเปี้ยน
แหม
มือเปียกจับไม่ได้หรอก
เอาฝ้ายรู้ เอาฝ้ายรู้สมั่งจับไม่
จับไม่ได้
แล้วนี่เอามือ
ได้มือเปื้อน
มือเปี้ยน
ไพล่หลังด้วย
มือเปี้ยน มือเปี้ยน
เอามือไพล่หลังเลยนะ
เจอพี่ปูเป็นรูปอะไร
เจอกันแล้ว
รูปใช่นี่ตรงนี้ตรงนี้รูปอะไร
อ๋อเหรออ๋อเอ่อแต่ชอบแบบเดียวกัน
โอ้ไม่มีป่าเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพากันไปดูปลาสิไปตไปตรงนั้นนะไปดูปลาไป
ชอบธรรมชาติเหมือนกันแสดงว่าชอบธรรมชาติเหมือนกัน
ชอบเหมือนกันเปียบอ่ะเนี่ย คือวันๆก็อยู่แต่บ่อปลานั่นแหละ ไปไปไปดูปลากันสองคนไปไปเนี่ยไป
น้องปุณอะไรไม่ห่วงห่วงอย่างเดียวน่ะ
พากันไปดูปลา
ไอ คิวเขาติดลบเนี่ยแต่ว่าไอไอคิวนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะ
ไป
ถ้าในระดับเดียวกัน
แต่แต่แต่ถ้าไปโรงเรียนเขาจะค่อยๆพัฒนาครูจะ
แต่แต่
แต่เขาจะฟังรู้เรื่องแต่เขา
สอน
แต่
ไม่
อ่าเขา
บ้านเรา
ยอมฟัง
จะสอน
EQ เป็นอย่างนั้นทุกคน
อ่า
แล้วแล้วเป็น
มันมันยากกับคนอื่นแต่เขาไม่เข้าใจเรามันยากนะ
แล้วเป็น แล้วเป็นคนสมาธิสั้นทุกคนตั้งแต่พี่สาวคนโตไล่ลงไปถึงน้องคนเล็ก
ก็ดูพี่ต้อมอ่ะฮือแอะแอะฮือแอะแอะทั้งวันเลย ไปโรงเรียนนั่งฮือแอะแอะตลอด
ตอนนั้นอยู่ปสามแล้วนะ
อ่า
ครูขึ้นมาบอก อุเทนีฉันทนน้องเธอไม่ไหวแล้ว
พัฒนาการไม่ดี
เนี่ยแบบกังวลไงแล้วแบบเราก็พูดอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมเพราะพ่อแม่เขาคนสมัยใหม่เราใช้แบบ
ไม่
ไม่ไม่
เขา
ถ้าพูด
ไม่เป็นไรหรอกอีกหน่อยมันค่อยดี
ถ้าพูดความจริงแล้วนะ น้องปุณนะพัฒนาการดีกว่าน้องภูเยอะ
ดีกว่าภูอีกเพราะว่า
ดีกว่าเยอะเลยดีกว่าเยอะเลย
ใช่ภูกลัวคนแปลกหน้าเห็นไหม
เพราะว่าภูอ่ะไม่ภูอ่ะอะไรก็ร้องไห้อะไรก็ร้องไห้ตลอด
มา
คุณไม่คุณเขากล้า
เลยแต่นี่เขาไม่ใช่
แต่เขาไม่ฟังใครเขาจะเอาแต่ของเขาแล้วเขาแบบว่าโอ้โห
ไม่ไม่ต้องโทษใครหรอกการตามใจเด็กอะทำให้เด็กเป็นอย่างนั้น โทษตัวพวกเราเองคนเลี้ยงเด็ก อย่าไปอย่าไปโทษคนอื่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าไปโทษ
ป้าชอบพูดอย่างคุณป้าอุนั่นแหละแม่ชีนั่นแหละว่าจะไปโทษเขาไม่ได้ต้องโทษคนคนผู้ใหญ่ตามใจเขา
มันจริงพี่ พี่จะเล่าให้ฟังนะ เต๋านะเต๋านะ อยากจะได้อะไรร้องไห้นะ พี่ก็วิ่งเข้าห้องน้ำเลยนะ ปิดทุบประตูคลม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 แม่เปิดเถอะแม่เต๋าหยุดร้องไห้แล้ว พอเราออกมามันร้องต่อ เราวิ่งเข้าห้องน้ำขังตัวเองต่ออ่า
ฮะ
พี่ภูขี้ขลาด
คือคือจะบอก
คุณไม่ขี้ขาดเลยคุณกล้ามากอะไรจับหมด
จะบอกว่าเลี้ยงเด็ก เลี้ยงเด็กต้องใจแข็งนะต้องใจแข็ง คือเขาจะร้องเขาจะอะไรเนี่ย แต่เรารักเขา
ก็รักกันแหละแม่ชีแต่ว่าเขาโอ้โหเราไม่อยากให้เขาแบบ
เราเรารักเขา
ของเราเรารักอยู่แล้ว แต่พอคนอื่นเขาจะว่าทำไมถึงเลี้ยงปล่อยตามใจอะไรแบบนี้
ถูกเขาต้องด่าเราเพราะเราเลี้ยงตามใจ
เอาแต่ใจตัวเอง
เรารักเขาเนี่ยเราจะต้องอย่าให้เขาให้คนอื่นด่า เราต้องไม่ให้เขาให้คนอื่นด่า
แต่เขารู้ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไปกินเฝอกันใช่ไหมแล้วเขางองแงเขาจะทำรถเธอพ่อเขาโมโหบอกจะพากลับคุณไม่ทำแล้วคุณไม่อยากกลับบ้านคุณอยากกินอยู่
เต๋าอะไปชักดิ้นชักงอกลางเซ็นทรัลนะพี่เดินหนีเลย แต่สมัยนี้เดินไม่ได้แล้วนะสี่สิบกว่าปีที่แล้วเดินได้ สมัยนี้ขืนเดินในลูกแล้วหาย
หายแวบเลย
คนอุ้มไปดิ
ไปเนาะชักดิ้นชักงอกลางเซ็นทรัลเลยอยากได้อะไรก็ชักดิ้นชักงอเลยเดินหนีเลย
แต่ตอนเนี้ยกับพ่อกับแม่เขาเนี่ยเราพูดเขาก็ต้องโกรธเราอะเอาเอาลูกออกไปเที่ยวไปไหนนะลูกอยากอ้อมอยากได้อะไรนั้นต้องได้กลับมาตลอดเพราะเด็กจะเคยชินถูกไหมคราวนี้พอเขาไปไหนเห็นอะไรที่เขาอยากได้เขาจะต้องเอาเขาจะต้องเอาให้ได้ แล้วก็พอไม่ได้เขารู้สึกผิดหวังแล้วก็เนี่ยเด็กมันก็ทำให้ ไปสร้างนิสัยไม่ดีให้เด็กไง
ไม่ได้
ว่าทุกอย่างที่เขาได้เขาต้องได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ เต่านี่นะ ถ้าอยากได้จะไม่ได้ แต่วันดีคืนดีถึงจะได้
ก็ให้ใช่ แต่เราก็อย่างว่าเราพูดไปก็มันก็
ไม่ไม่รู้นะ